ผงซักฟอกตุ๊กกี้ยืนหนึ่งนะคะ ไม่ดีไม่ทำนะคะ
คนมาแอบส่องว้ายมันออกแล้ว ทุกคนนี่มันออก นี่คือแช่หนึ่งคืนทุกคนดูมันสะอาดมาก มันขาวขึ้นมาทันทีเลย อุ้ยดูสิแล้วก็น้ำดูสิคะ นี่ผ้าเมื่อวานแบบเหลืองมากเลยตอนนี้แบบ สะอาดมากทุกคน นี่คือผ้าที่ผ่านการซักมาเรียบร้อย แต่ไม่ได้ขยี้เลยนะทุกคน
หลังจากที่ดูรีวิวกันไปแล้วนะคะ 1 กล่องนี้นะคะ 500 กรัมนะคะ 500 กรัมผงซักฟอกนะคะ ถ้าใครสั่งมา 1 กล่องนะคะ ในราคา 129 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 40 บาทนะคะค่าจัดส่ง 1-2 กล่อง 40 บาทนะคะ ใครที่จะซื้อนะคะ 3 กล่องนะคะ โปรโมชั่นนะคะ เพียง 129 บาท 3 กล่องนี้นะ ส่งให้ฟรีเลยนะคะสำหรับคนที่ซื้อ 3 กล่องนะคะ แต่ถ้า 1-2 กล่องนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ 40 บาท 1-2 กล่อง 40 บาท แต่ถ้าใครซื้อ 3 กล่อง กล่องละ 129 บาท ส่งฟรีไปเลยสำหรับ 3 กล่องนะคะ 129 บาท ส่งฟรี กล่องละ 129 บาท ส่งฟรี แต่มีมากกว่านั้น ถ้าใครซื้อ 5 กล่องในราคา 129 บาท 5 กล่องนะ เป็น 645 บาท ส่งฟรีและแถมสเปรย์ให้อีกด้วย นี่นะคะคือสเปรย์ฉีดผ้าเรียบนะคะ นอกจากฉีดผ้าเรียบแล้วนะคะปรับอากาศได้ด้วย ขจัดไรฝุ่นได้ด้วยนะคะ เขาเคลมเอาไว้แบบนี้นะคะ มูลค่าสินค้านะคะ1ขวดนะคะ 399 บาทนะคะ อันนี้ถ้าใครซื้อผงซักฟอกมิสซิสว้าวตุ๊กกี้ว้าวนี่นะคะ 5 กล่องนะคะ รับฟรีไปเลยนะคะ 1 ขวดค่ะ